นิด้าโพลเผย ประชาชนกังวลจะถูกหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ค่อยมั่นใจภาครัฐจะแก้ไขปัญหาภัยไซเบอร์ได้ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องภัยไซเบอร์ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจ เมื่อถามถึงความกังวลของประชาชน ต่อการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ พบว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดห้า กังวลมาก รองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดห้าสอง ค่อนข้างกังวล ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ไม่กังวลเลย และร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าสาม ไม่ค่อยกังวล ด้านรูปแบบของภัยไซเบอร์ที่ประชาชนกังวล พบว่าร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ การถูกหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รองลงมาร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด ถูกแฮ็กข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ร้อยละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ถูกขโมยข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ เช่น รหัส เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต รหัสผ่านต่างๆ เลขบัตรประชาชน ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ถูกหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ ผ่านโซเชียลมีเดีย เอส เอ็ม เอส เว็บไซต์ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ถูกโจมตีด้วยไวรัส หรือมัลแวร์ชนิดอื่นๆ จนเกิดความเสียหาย ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ถูกสอดส่องพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดสอง ไม่กังวลใดๆเลย ร้อยละ สิบหกจุดสองหก โดนดักฟังข้อมูล และร้อยละ สิบสี่จุดหกหก โดนเรียกค่าไถ่ข้อมูล สำหรับความเสียหายจากภัยไซเบอร์ที่ประชาชนเคยได้รับ พบว่าร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดหก ไม่เคยได้รับความเสียหายใดๆเลย รองลงมาร้อยละ สิบสองจุดศูนย์หก ถูกหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ร้อยละ สี่จุดหกหก ถูกแฮ็กข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ร้อยละ สี่จุดสองศูนย์ ถูกหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ ผ่านโซเชียลมีเดีย เอส เอ็ม เอส เว็บไซต์ ร้อยละ สามจุดสองหนึ่ง ถูกขโมยข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญ เช่น รหัส เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต รหัสผ่านต่างๆ เลขบัตรประชาชน ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ถูกโจมตีด้วยไวรัส หรือมัลแวร์ชนิดอื่นๆ จนเกิดความเสียหาย ร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ถูกสอดส่องพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือ ร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง โดนเรียกค่าไถ่ข้อมูล และร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม โดนดักฟังข้อมูล ท้ายที่สุด เมื่อถามถึงความมั่นใจของประชาชน ต่อการแก้ไขปัญหาภัยไซเบอร์ของหน่วยงานภาครัฐ พบว่าร้อยละ สี่สิบจุดสามหนึ่ง ไม่ค่อยมั่นใจ รองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ไม่มั่นใจเลย ร้อยละ สิบหกจุดสี่เก้า ค่อนข้างมั่นใจ ร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้า มั่นใจมาก และร้อยละ หนึ่งจุดสองสอง ไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ สามารถติดตามผลการสำรวจของนิด้าโพลซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของนิด้าโพลถูกต้องเที่ยงตรงด้วยคุณภาพตามหลักวิชาการ